ฮัลโหล <laughs> สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ พวกเรา Unother นะครับอยู่กับผมแม็กกับเฟรมครับ
อ่า ครับสวัสดีครับ
Part 2ของ Outlast ฮะ จาก part ที่แล้วคุณเฟรมเล่นครับมันขัดใจครับมันตุ๊ดนะฮะ
อ่า มา เดี๋ยว
ผมก็เลยต้องมาบังคับเองครับ
เดี๋ยวผมจะดูครับ
<coughs> เนี่ยครับ
ว่าแม็กเขาจะเล่นได้แบบไกลขนาดไหนรอดหรือเปล่าฮะ
มาครับมาครับ มาฮะนี่มันไปทางไหนวะเนี่ย
เอ้า <laughs> ไปทางโน้น
<laughs> มึงเฟรมคุณใช้ถ่านหมดยังวะเนี่ย โอ้โหมึงไม่มีถ่านที่กูเติมเลยมึงดูมึงเล่นเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> ฐานมีทั้งสี่อัน
โอ้ อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอ้
เออโอ้ no เออกูนี่แหละ
กูเนี่ย มึงคือใคร
กูนี่แหละ กูคือแม็กมา มันต้องเริ่มใหม่หมดเลยเหรอวะ
ลองไปเช็คก่อนนะครับเช็ควาล์วก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปิดดิ มันยังไม่เปิดยังไม่มาไงเราต้องไปกดก่อน
อ๋อเออแสดงว่าเล่นใหม่หมดเลยโอเคไป
ชิบหายแล้ว เปิดแล้วก็รีบวิ่งเข้าห้องเลยนะครับ
กดอะไรวะ
กดคลิกครับ
กูคลิกอยู่เนี่ย
คลิกครับ แปลว่าไม่ได้มันสงสัยมันสั่งให้บอกมาอ่านเลย
เอ้ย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 
พอครับ พอครับพอเดี๋ยวมันมาไปเปิดวาล์วแรกก่อนเลยครับ เดินไปไม่ใช่ครับห้องไม่ใช่ห้องนี้ครับเอาเดินตรงไปสิโถ่
ใจเย็นๆดิครับแหม
นี่นะจำห้องนี้ไว้นะเว้ย
ห้องนี้ใช่ไหม
ห้องเนี้ยวาล์วแรก
โอเค ไหนวะ
ปั๊มดออ่ะ
อ๋อโอเค กูจะเปิด
เปิดรัวเลยครับ
มาครับนี่ใช่ไหมฮะ
นั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันก็จะมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
เตรียมตัวครับเสียงมันดังขนาดเอ้ยถ้า
เดี๋ยวดูที่หลบก่อนดูที่หลบก่อนโอเค
มันนั่นแหละเอ้ยไฟฉาย ไฟฉาย
ไฟฉายอะไรก็เนี่ยไฟฉายอยู่เนี่ย
ถอย มาแล้วครับมันมาแล้ว
ไหนครับไหนครับคุณ
ประตูเดี๋ยวมันจะทุบมา
ไหนวะอู้กูเห็นแล้วกูไปแล้ว
นั่นไง อย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งค่อยๆเดินดิ
ไงไงผมมันโปไง นี่ไงไงล่ะ
โอ้โหแล้วกดกลัวพ่อเขาไม่รู้เลยใช่ไหมเนี่ย
ไหนกูแอบก่อนกูโป มายังวะ
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นมาแล้ว
อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเขากดซิกแซกให้ซิกแซกให้
เดี๋ยว อ่ะออก อู้อู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รีบลองดูดิมันคานไปได้ป่ะ
เฮ้ยไปไหนวะ
คานได้ป่ะคานได้ป่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมันดูล็อกเกอร์เว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ ไม่
เอ้ยเดี๋ยวให้มันออกไปเดี๋ยวให้มันออกไป
เดี๋ยวมันเดินมาตรงนี้ อยู่ตรงกลางไว้เผื่อหนีได้เดี๋ยวผม
มันออกมาแล้วนั่นไงเห็นไหม
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆอย่าเพิ่งเดินตามไป
กูโหดไงกูต้องเดินดิเฟรมโห
แป๊บนึงไฟฉายจะหมด
ทำไงดีวะ
reload ครับ reload ก่อนเลย
เดี๋ยวคุณเฟรมครับคุณเฟรม reload เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้มันถึงกิจเดี๋ยวก่อนดิ
ค่อยๆเดินไปครับ
ไปแล้วนะ
แป๊บนึงอย่าวิ่งดิค่อยๆเดินก็พอแล้ว
โอ้ยกูล็อกไง
ล็อกกันแหละเดี๋ยว
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ค่อยๆเดินไปตรงแสงนะครับลองเดินวนโอ้โห กระโดดลงน้ำ
น่ากูเห็นแล้วน่า
เออมันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงค่อยๆเดิน
เฮ้ย
รีบเลยรีบเลยเร็ว <laughs> รีบเลยเร็วเร็ว แป๊บนึงนะ มันเห็นแสงแน่เราต้องรีบวิ่งเลยนะครับ
มันไม่มีไฟฉายมันไม่มีแสง
ไม่ห้องไอ้ห้องไฟอ่ะเราต้องไปสับคันโยกไง นี่มันเข้ามาห้องเดิมแล้วอ่ะ
นี่ถูกปะเนี่ย
ไม่ถูก
อ้าว
เมื่อกี้เราต้องไปห้องไฟที่มันพังประตูเข้ามาไงเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว
มัน
reload ครับ โอ <coughs> เค
ทำไมใจมันเต้นดังขนาดเนี้ยมันจะบิ้วอะไรขนาดหนาวะ
เดี๋ยวก่อนอุ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นมันใช่ไหม
มันใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าไป
เดี๋ยวกูซูมมันซูมตูดแป๊บนึง
ซูมตูดไหม
<laughs>
โอ้มันไม่เช็ดตูดด้วยนันด่าขาวเลยอะ
เฮ้ยออกไปดีครับออกไปดีครับ
อย่าเพิ่งมันเห็นแสง
เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวมีอะไรมีปัญหาอะไรกับกูมีปัญหาอะไร
แป๊บนึง อย่าเพิ่งดิมันวิ่งมาก็ตายเลยนั่นไงว่าแล้ว
FD
นี่ไงเอฟ
เฮ้ยทำไมกูไม่เดินวะ
ไปดิ ก็ไม่กดวิ่งอ่ะรีบเลยรีบไปซ่อนเลยไม่ใช่เลยแล้ว
ลงไงวะ
เอ้ยจะโอ้
ว้ายเฮ้ยมึงอย่ากดเลี้ยวดิเฟรม มึงกดเลี้ยวอะมึงกดเลี้ยว
ไม่ได้กดเลี้ยวกดชิปอย่างเดียวเลยนะ
เฮ้ยมันเห็นด้วยวะ
เห็นนี่ก็บอกแล้วไปท้ามัน
มันเห็นได้ไงวะ มันเห็นได้ไงวะมันเห็นได้ไงวะ
รีบเข้าห้องเลย ซ่อน นั่นแหละที่ประจำครับ เพลงก็จะบิวจัง
เดี๋ยว
แป๊บนึงเรา
เอียงออกไปดิเอียงค้างเลยดิเออมันไม่เห็นหรอก เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อเออแม่งมันเปิดที่เดิมไหม
ไม่
เอออยู่เนี่ยแหละ
เราสองทางไงเผื่อไว้ นั่นไงโถคุณแม็ก
เดี๋ยววันนี้
ไปท้ามัน
อย่างน้อยผม ก็หนีรอดอ่ะ ครับไปเลยครับไปเลยครับ
ท้ามันมาก ก็ไปสิครับ
ตามตูดไปเลยครับ มันห้องไหนวะเฟรมบอกทางดิ
ไฟเลี้ยวขวา นั่นแหละไอห้องไฟนั่นแหละห้องที่มีไฟอ่ะเปิดไฟอยู่อ่ะนั่นแหละ
ตรงนั้นใช่ไหม
ต้องรีบวิ่งเลยนะ
มันอยู่ไหนไงรอมันมาฝั่งนี้ก่อนดิ
เดี๋ยว มาทำไมอ่ะรอมัน ให้มันมาตีหัวก่อนนะมันเห็นไกลนะไอ้พวกเนี้ย นั่นไงได้ยินแล้วมาเลยรีบเลี้ยวเลยเข้าห้องครับ เข้าห้อง ไม่ใช่นี่ทางตัน <laughs> รีบเข้า
เฟรม
กด
ไม่
เปิดดิ
เปิดแล้วเอ้ยเข้าล็อกเกอร์ เข้าไงวะ
คลิกดิ
คลิกอยู่นี่ไม่ใช่ล็อกเกอร์นี่วะ
ไม่ใช่ล็อก
ล็อกเกอร์นี่วะ ผมคิดว่า
เอ้ยแป๊บนึงมันมาแล้ว
ไหนวะล็อกเกอร์นี่ไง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 
นี่ไงเอ้ยจะ มันจะเปิดล็อกเกอร์นี้ไหมวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยชาร์จ reload รอเลยครับ
เออเออเฮ้ย เฮ้ยมันไม่มานี่หว่ามันเสียงดับอ่ะ
ไม่มามากเลยครับ
อู้ โอ้โหดีนะเนี่ยดีนะเนี่ยโห
ไปอย่าไป
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ มันเปิดข้างๆไง
แป๊บนึงดิใจเย็นอย่าเพิ่งออกไปอ่ะให้มันไปไกลกัน
เออเออเออ เอามาครับมาครับมาครับ
อัพแอร์ อินฟราเรดออกไปเลยนะครับ
มาครับ โอเคยัง
ยังอย่าเพิ่ง
โอเคยัง
มันยังหายใจอยู่แป๊บนึง ขอแยกเสียงนะครับ อ่ะไปค่อยๆออกเลยครับค่อยออกไปสิ
โอเคยังครับ โอเคแล้วนะ
<laughs> เอ
กูไปได้ใช่ไหม
อไม่ ทาน
โอ้ทาน
โอ้ทำไมทานเลย2 อันแล้ว
เฟรมใช้เยอะไงเราเล่นมันไม่ต่อกันไม่ใช่วะ ไหนวะไอ้ที่เฟรมเจอถ่านอันนั้นอะอ้าวหายไปแล้ว
มันสุ่มเกิดฐานมาครับ แป๊บหนึ่งเมื่อกี้นะต้องกลับไปสักห้องหนึ่งอ่ะ
เอ้ยเราเปิดยังวะไอเนี่ย
มีคันโยกปะล่ะมี
เปิดแล้วเหรอ
ยัง
โอเคมาครับเรียบร้อยพร้อมหมด
ไหนลองดูดิไฟมายัง อ๋อยังไม่ได้เปิดวาล์วหลักด้วย
วาล์วหลักเหรอ
ต้องไปเปิดตรงกลางน้ำอ่ะ
อ๋อ <coughs> เสียงแห้งเลย
แป๊บนึงค่อยๆมองก่อน
อ๋อเฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูไปก่อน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 
เมื่อกี้มันเห็นมือนะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไงกูเห็นแล้วไงกูแอบอันนี้แอบอันนี้ ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญจังวะ เดี๋ยวปิดโอเค
โอ
เอ้ยร้อก่อนนะครับรอก่อนแป๊บนึงปัดอะไรก็ได้
ย
โอ้ยกล้อง
มาแล้วอ่ะแป๊บนึง มาอีกแล้ว เดี๋ยวเขากดวิ่งให้ แป๊บนึงไม่อย่าเพิ่งยังมา
ดูก่อนดูก่อนโอ้ยแม่งมาแล้ว เฮ้ย โอเคไปแล้ว
อย่าเพิ่ง
<laughs> ก็เดี๋ยวดิโอ้โห
มันเมื่อกี้มันยังไปไม่ถึงไหนเลยเดี๋ยวสงสัยต้องวิ่งแล้วล่ะครับ
เฮ้ย
ดูจากท่าทางแล้วเราต้องบูอีกแล้วสองเท้าที่โต้ไม่ให้มา
ใช่เหรอ อ๋อเฟรมกดวิ่งให้เหรอ
เออ
โอเคโอเค เอาไปนะ
เอาเลย รีบเลยให้ว่องเลย ก่อนทานจะหมด ค่อยๆเดินก็ได้ครับอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งเดี๋ยวมันดัง ค่อยๆเดินไป
เออเออคุยเข้าข้ามข้ามกลับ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 
เอา แล้วไป อย่าไปวิ่งมากเดี๋ยวมันเข้าไม่ตรงเอาเข้าดิ มันเห็นไหมนะ เข้า
ไม่รู้
โอ้ยมันไม่ให้ออกเลย แป๊บนึง
วิ่งเลยไหม
เอาเลย
วิ่งเลยเอาไว้ เอ้ย
ไปกับห้องหลักเลย
อู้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 
เลี้ยวซ้าย
อู้
ตรงไป
อู้เนวิเกเตียบอกทางอู้อู้
เลี้ยวขวา ไปเปิด
อู้
ไม่ต้องเปิดวาล์วเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดวาล์วอย่าเพิ่งเปิดวาล์วเดินรอบๆนี้ก่อน Reload ก่อนครับ reload ก่อน reload ก่อน
เฮ้ยกูมองไม่เห็นวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
กูมองไม่เห็นวะ
reload ยัง
reload แล้วกูมองไม่เห็นวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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  ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไปเดินฝั่งนู้นก่อนเดินเดินไปข้างหน้าก่อนเดินไปข้างหน้า
ข้างหน้าใช่ไหม
เออไม่ใช่เดินไปข้างหน้าฝั่งนู้นเดี๋ยวมันเข้ามาข้างหลัง
อี
แป๊บนึงโอ้โหแม่งน่ากลัวว่ะ
นะครับผมไม่กลัวหรอกครับผมสั่นไปอย่างนั้นแหละ
สั่นสู้ครับเร็ว
สั่นสู้ครับสั่นสู้
เดี๋ยวเจอเราจะหาให้
สั่นสู้นี่ใช่ไหม
เออ
เปิดนะ
รีบเปิดแล้วรีบวิ่งเลยนะ
โอ้แม่งเปิดซะเสียงดังเชียวอู้แม่งเปิดเฮ้ยวิ่งข้างไหนวะข้างไหนวะ
เข้าไปตรงกลางเลย
อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย
กลับทางเก่าครับ
ครับกลับบ้านเก่าเลยครับเอ้ย
จะกลับไปรอบหนึ่งแล้วนะ
เห็นนะครับผมเก่งไงเฮ้ยมันทางไหนวะ
ไปแทรกกำแพงอ่ะ
กำแพงไหนวะ
หันไปอีกฝั่งหนึ่งหันไปอีกฝั่งหนึ่งห้องนี้แหละ เออ
โอเคอ๋อมันมืดไง นี่เหรอ
เออ
เฟรมบอกทางนะแม่งไม่รู้
เอาแล้วทำอย่างเรารู้อ่ะ
ไป
ไฟมาแล้วครับ
โอ้ลืมถ่ายทำครับ นี่ครับเป็นกล้อง CCTV รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ใช่เรื่องไหมวะ โอ้
ปิดวงจรนะฮะ
เดี๋ยวก่อนวงจรปิดก็พอครับ อันนี้ก็ถ่ายไม่เห็นดิครับวงจรปิด มันไม่ได้เปิดนะครับคุณ
มันเปิดอยู่ไหมเมื่อกี้ยังเห็นพยักหน้าเลย
งั้นก็เรียกว่าวงจรเปิดดิครับ เสียงแห้งเลย อยู่ไหนวะ
มัวแต่ว่าครับ
อยู่ไหนวะ
ลองเข้าไปในฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนี้อ่ะ
ครับ ผมก็
โอ้ย
จำทางไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
คุณเฟรมครับ
ห้องน้ำมันห้องเดิมนี่หว่ามันห้องเดิมห้องเดิม
คุณเฟรม โอเค
งั้นไปอีกฝั่งนึง
โอ้โห
มันอะไรของมันวะจะเล่นจบไหมเนี่ยเกมนี้ <laughs> ดูเหมือนจะไม่จบเลยอนาคตไกลมากเลย ลองไปเปิดประตู ไว้เดี๋ยวเพิ่ง
นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
ห้องโถงที่เราตกลงมาฮะ
นี่คือสถานแห่งบ้านทราย
เหยียบอะไรนักหนาเนี่ย
เฮ้ยมันไปทางไหนวะเนี่ยนี่อะไรวะเนี่ย
ประตูมันล็อกอยู่หน้าเลย
ไอตัวอ้วนนั่นมันชื่อคริสนี่เองครับ ฮะ
เฮ้ย แป๊บนึงมัน
อะไรครับ
อ๋อพัดลมตกใจ <laughs> นึกว่าใคร
โอ้ คุณนี่ขี้ระแวงครับ
อ้าว
แล้วทางนี้เปล่าวะ
ลองกดลิฟต์ดีครับเผื่อไฟมาแล้วเผื่อลิฟต์ใช้ได้
ปั๊บ นั่นเป็นไงล่ะ เอ้า
เอ้า
ไอคนที่เฟรมทำตกมาตอนแรกนี่หว่า
ตกแล้วตกอีกฮะ
ทำไมมันตายแล้วตายอีกมา
ลองเข้าประตูดิ
เนี่ยเหรอ เข้าไปแล้วนี่
ไม่ใช่
อันนี้เปล่า ล็อกครับ นี่ทำอะไรผิดวะ
เฮ้ย มันลองเดินตรงไปห้องนู้นเนี่ยครับเช็คทุกห้องเลยคราวนี้
โอ้ย
เออลองไปห้อง security ใหม่ดิ
เนี่ยครับ
ครับ ไปกดใหม่ครับเราหน้า เรียบร้อยครับ
อ๋อ ใช่วะ ใช่เอ้าโอ้โห
เอ้า
เล่นยาซะด้วย โดนจิ้ม ขอโทษนะลูกพ่อ
ไม่ต้องมาขอโทษหรอกหูแทงซะเต็มอกเลยป่านนี้ตายห่าแล้วนะครับ
แทงสมิธเข็มเลย หลวงพ่อหน้าหื่นมาก
For you to witness.
หลวงพ่อแม่งหื่นมาก
ตานี่ใช่เลยฮะ
Can you?
อ๋ออันนี้คือหน่วย Walrider
อ๋อเขาหลวงพ่อพูดเกี่ยวกับ Walrider ครับ
ครับอ๋อ Walrider ปกป้องที่นี่ครับ
วอลไรเดอร์นี่มันคือตัวอะไรอะครับ
น่าจะเป็นผีครับผีประจำที่นี่ ก็ทหารเข้ามาที่นี่แล้วก็ โดนฆ่าหมดโดยวอลไรเดอร์นะครับ
แล้วหลวงพ่อต้องการอะไรจากเราอะอยากให้เราแบบเผยแพร่ข้อมูลพวกนี้ให้ออกไปให้ได้เลยใช่ไหมครับ
หลวงพ่อเขาอาจจะอยากได้ผม
ตัวผมหรือผมครับ เอาซะผมคิดหลายหลายแง่เลย
เห็นเขาหัวล้านนะครับ
นึกว่าอยากได้ตัวผมผมนี่แบบ
โอ้ย
เสียวเลยครับเมื่อกี้ อ้าวมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่ที่ไหนครับเนี่ยอะไรขาวๆ
อ๋อที่ห้องครับ
อ๋อห้องดับจิตไม่ใช่
เฮ้ยกล้องโดนออกไปแล้วมั้งเนี่ย
ผมว่ากล้องยังอยู่ หลวงพ่ออยากให้เราถ่ายไม่ใช่ครับ
หลวงพ่อก็ถ่ายเองเลยครับ ผมให้
ถ้าไม่มีกล้อง
อ้าว
แล้วนี่เห็นไหมถ้าไม่มีกล้องแล้วเวลาปวดขี้จะทำไงครับ
อ้าว
มันก็ถ่ายไม่ได้เห็นไหม Rest in peace อยู่อย่างสงบ พักผ่อนอย่างสงบ
งั้นก็พักผ่อนในนี้เลยกันผมไม่ออกแล้ว
มาครับนอนนะครับขอจบเกม Outlast แต่เพียงเท่านี้ทุยครับไป
ทุย เอ้ย
เฮ้ยโหยโหยกูพูดภาษาอะไรวะ อ้าวมีคนเปิดให้ด้วยครับหลวงพ่อป่ะครับ หลวงพ่อป่ะครับ หลวงพ่อหัวเม่ง
อะไร
บอกให้ออกไปจากกู ออกไปมันบอกอย่างนี้ หยุดก่อน
อย่าไปปล่อยมันครับเดี๋ยวมันฆ่าเราอ่ะ อ้าววิ่งไปแล้วโอ้ยมันล็อกอ่ะไม่ต้องหรอก
ครับมันล็อกก็ดีดีครับ
มันล็อก
คนละล็อกครับ ว่าจะไม่เล่นนะ
นี่ห้องเราครับ
ห้องเราครับ
จำไว้ครับ
จำไว้ทำไมว่าจะกลับมาอุ้ยลียูอ้าวว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อน
อ๋อเขาอยากทักทายครับ
ว่าไงครับ ว่าไงครับ
เขาอยากได้ตัวผมอีกแล้วใช่ไหมครับ
ซูมครับ อันนี้เป็นญาติกับวอลเดอมอร์นะอุ้ยใกล้ไปปะวะอุ้ยตกใจอุ้ยใกล้ไป อุ้ยใกล้ไปเฮ้ยนี่มันอะไรครับเนี่ย
ลองเข้าไปทักทายเขาดิครับ ถ่ายกล้องหน่อยครับ
อุ้ย นี่
สัมภาษณ์เขา
อันนี้มีรอบเดือนนะครับเนี่ย คุณครับคุณรู้สึกไงกับ Unother Channel บ้างครับ โอ้รู้สึกอย่างนี้เหรอหนูดูหน้าดิ โอ้ถ้าทางไงชอบ Channel เรามากนะครับเนี่ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับนี่ดูนิ้วเลยครับเขาให้5ดาวเลยครับเนี่ย
5 ดาวครับ
โอ้ 5ดาวครับไปเลยครับไร้สาระ
ฟันสวยครับ ไหนลองไปทักทายเขาอีก2คนนี้
โอ้ย
ไหนถ่ายเขาหน่อยครับ ถ่ายเขา เป็นโอ้โหใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่ขอดูอีกคนหนึ่งนะครับ
โอ้ยพอเลยครับ
อีกคนนึง
มันบอกว่าจะกินเราบอกว่าฉันขอ
จะกินเครื่องในเรา
หัวขอขาขออะไรไปครับ
ครับ
อันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย
เป็นไรเฮียเมื่อยเหรอ
อันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้
ไหนลองถ่ายมาอ้าวคนนี้ไม่มีครับ
โอ้ไม่มีนะครับ
ไม่มีวัวหัวครับ
โอ้แย่แย่เลยครับ
ไม่มีวัวหัวครับ
แย่เลยครับ แย่เลยครับอย่างนี้ อ้าวคุณ
เดินชนเหรอ
เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับคุณ
โอ้สบายเลยครับ
โอ้ไม่เอาครับเดี๋ยว channel เราจะเป็น channel เกย์กันไหมนะครับ <coughs> เปิดไม่ได้ครับ
เราต้องเช็คที่ประตูแล้วครับประตูนี้เปิดนะครับ
เปิดได้ครับ มืด นี่คืออะไรครับเนี่ย
อ๋อแทรกออกไปได้ครับ
โอ้
แล้วเจอ
เสียงอะไรวะ
ใครให้ช่วยวะ เดี๋ยววันนึงลอง มันต้องสักห้องเลยเนี่ย ไอห้องที่ล็อกประตูแน่เลย ขึ้นไป โอ้โหกระโดดแล้วต้องฮึบฮึบฮึบ
อุ้ยเสียงดังกูถอยลงกูถอยลงอะ
โอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันเห็นอีกใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเห็นอีกใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเห็นนั่นไง ไอ้สลัดผักเอ้ย บัดซบที่สุด
ก็แจม
บัดซบ
โอ้ยเมื่อกี้คุณแม็กซูมหน้ามันก็ตกใจเลยครับ
กล้องแม่งซูมเข้ามาด้วยอ้าวเราข้ามไม่ได้ครับเนี่ย
ข้ามไม่ได้ติดโอ้โหแค่นี้ก็ข้ามไม่ได้เฮ้ยแป๊บนึงมันมองหน้าเราครับ
อ้าว มีเหลืองครับมีเหลือง มีเหลืองนี่เป็น
มีเยอะไม่มีเตียวกับผมนะครับ
มีเหลืองนี่มันของใต้นะครับเป็นภาษาใต้ฮะแต่ถ้ามีกรอบนี่ใส่กับราดหน้า
เดี๋ยวก็ปัด เดี๋ยวปัดตบล่วงเลยครับ
นะครับที่คนที่นี่ต้องการผมทุกคนเลยนะครับ
อยากได้ผมใช่ไหมครับ
<laughs> คนที่นี่ไม่ต้องการผมทุกคนเลยครับ ไปครับ ไม่มืดขนาดนี้ นี่แบตจะหมดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอแบตหมดก่อนอูคนนี้เป็นคนเปิดเผย
เปิดเลยครับเปิดโลกทัศน์
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยอ๋อไปทางนี้นะครับ
อ้าวนี่ที่เดิมเลย
โอ้โหแล้วกูต้องเดินข้างหรือเดินตรงวะทีเนี้ย
เดินข้างเลยครับเดินตรงก็ร่วงเลย เราต้องถ่ายเก็บไว้ครับเป็นแบบเรียลไทม์ครับ
นี่เหล็กเส้นนะครับเนี่ยโอ้โหที่โผล่ไปฮะเหล็กเส้นนี่กินแล้วทำจากถั่วเขียวนะครับกินแล้วไม่อ้วน
แหม มันเป็นก้อนมั้งครับเห็นขนาดนี้
ฮะเหล็กเส้นนั่นมันวุ้นเส้นครับคุณไม่แก้ให้ผมเลยฮะ ไปครับ
อันนี้ฉี่ใครนะครับเฮ้ยแป๊บนึงจำได้ห้องนี้มันที่มันกินหมี่เตี๋ยวกับผมหรือเปล่าเนี่ย
<coughs> โอ้โห ผม อะไรนะ
ที่มันจะมีหมี่เตี๋ยวกับผมหรือเปล่าไอ้สองคนนั่นอ่ะ
มีเตี๋ยวมีเตี๋ยว อ๋อไอ้นี่ใช่ไหมครับที่มันยืนอยู่ตรงเนี้ยฮะ
เออ ไอคนที่มีวัวหัวครับ
โอ้โห ไอ้ที่ มีไฟฉายสำรองใช่ไหมครับ
ใช่ครับไฟฉาย
เขาเป็นคน เตรียมพร้อมมาสงสัยจะเป็นนักคาราโอเกะนะครับ เขาเตรียมไมค์สำรองมาเสมอ <laughs> แหมแต่ไมค์สั้นไปนิดนึงอุ้ยนี่มันห้องอะไรวะเนี่ย
<laughs> เอาออกสิชาร์จแบตก่อน
อ่ะ
อ๋อนี่คือห้อง ฆ่าเชื้อครับ
อ๋อฆ่าเชื้อนะครับ ไปฆ่าเชื้อ A block ครับ <coughs> นี่คือบล็อก A ครับ อุ้ย ตกใจ ตกใจอะไรก็ไม่รู้
ไหนลองดูนี้ออกได้ไหม
แหมที่นี่มัน ซอสมะเขือเทศเยอะจริงๆสงสัยเป็นโรงงานผลิตซอสมะเขือเทศนะครับ
ใช่ฮะ
โอ้นี่ก็ A block
อ๋อมีบอกด้วยครับซอสมะเขือเทศนี่ใจดี
ให้ขึ้นไปข้างบนครับ อุ้ยป้า
แป๊บนึงครับ
ป้าครับป้าทำอะไรอยู่
เฮ้ยเขาให้ท่าแล้วครับ
อู้
วิ่งเลยครับวิ่ง
อู้ อู้ให้ท่า
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ทำไมคุณทะลึ่งจังอะครับคุณเฟรม
เอได้ไหม
ดาว ดาวเดอะอะไรวะ
ดาวเดอะแทะแดม
drain
เดน
อ๋อ บอกว่าให้ลงไป
ไม่ลง
ใช่เหรอครับ
แป๊บนึงเดียว
เราต้องตาม
อย่าพึ่งขอเช็คข้างบนก่อนครับ
ครับเช็คครับ เช็ค เช็ค
ลงอะไรครับ เล่นอะไรฮะ
<laughs> ไม่มีอะไรครับคุณ อ๋อ นี่ครับ แฟ้มถ้าไม่มาเช็คนี่ไม่ได้แฟ้มนะครับเนี่ย
แฟบเหรอฮะ
ครับ
อ้าวมันไม่มีห้องต่อไปแล้วเหรอครับ
เราจะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้อ่านนะครับ อ่านครับ อ่านครับ อ่าน
อ่าน
อ่านครับ อ่านครับ ที่ผมเก็บมาได้หมด โอเค อ่านครับ ไปครับ <laughs>
ผมอึ้งเลยครับ
โอ้ โอ้ตกใจนึกว่าลงมาแล้วมีอะไร อันนี้ห้องอะไรครับ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งเข้าขอเช็คข้างหลังกันครับ
โอ้ แหม โอเคครับ โอเคครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
ล็อกครับ
<coughs> Close door behind you will อ๋อ ก็บอกว่าถ้าเกิดปิดประตูแล้วจะชะลอไอ้พวกที่วิ่งไล่ตามเรานะครับ
แป๊บหนึ่ง exit แล้วครับ
ไอ้ออกแล้วดิครับ นี้ ออก เอ้ย ตรงนี้ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แอบในล็อกเกอร์ก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกเกอร์อยู่ไหนวะ
นั่นไงข้างหน้าซ้าย
เอ้ยตกใจ
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
มีปัญหาอะไรน้อง
มันตามเราว่าเปล่าไม่ตาม เตรียมตัวไว้ก่อนฮะดีกว่างั้นตรงไปก่อนเลยครับอย่าพึ่งฮะ
อะไรนะครับ อะไรนะครับอะไรนะครับ
ต รงไปก่อนฮะ ตรงไปก่อนครับ
ถ่ายแป๊บหนึ่งนี่ครับ ถ้าเกิดมันทำร้ายเรานะครับ ถ้ามันทำร้ายเรานะครับ
ฝากลูกเมียข้าด้วยครับ
ไม่ใช่ครับ ผมจะวิ่งครับ <laughs> มันจะทำอะไรเราไหมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟรมกดปะเนี่ยเมื่อกี้
เปล่า
ชิบหายพลังงาน เฮ้ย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 
นั่นไงว่าแล้วมันบวกเราแล้วครับ
โอ้ย โอ้โห
ห่วงที่ด้วย
แม่เอากูวิ่งอย่างไวเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้เริ่มโปรแล้วครับ เริ่มวิ่ง โอ้ยเอ้ยขอโทษครับ ขอโทษครับ อย่าไปใกล้มันครับ อย่าไปใกล้
อย่าหันหลังให้มันครับ
โอ้ยแม่
เมื่อกี้มันเอาไปทีนึงแล้วครับ
เดี๋ยวปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูกันครับ อัดหน้าเลยครับ
ปิดประตู ปิดประตู ใครโทรศัพท์ทิ้งไว้กันครับเนี่ย
หาถ่านครับเจอแล้วครับถ่าน
โอ้
โอ้ย
ย
เจอถ่านเหมือนเจอชีวิตครับ
ถ้าไม่มีฐานนี้คิดไม่ออกนะครับว่าทำไง นี่มันอะไรครับเนี่ย
จอคอมครับ
โอ้จอคอมนะครับ ถ้าทาง โอ้ย คิดอะไรไม่ออกครับตอนนี้ ต้องไปเจอไอ้นั่นอีกใช่ไหมเนี่ย เออล่ะอ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนมันสอนอะไรผม กดโฮเพื่อเปิดช้า
เป็นการแง้มฮะ
ๆครับแล้วไหนครับมันไม่เห็นแง้มได้นะฮะอ๋อนี่ต้องกดถอยหลังโอเคครับ แหมเสียวกว่าเป็นไหนๆช่างมันเถอะครับ
อย่าหันหลังให้มันเลยครับ เดี๋ยวมันตุ๋ยอะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ลองเดินไปครับไม่รู้ครับเราก็ต้องวิ่งนะ
ที่ไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
ทำไมผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับที่นี่
ลอง มัน
เฮ้ย
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งใจเย็นดีครับไปเลย ไป
โอ้ โอ้
นั่นไงมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
กูก็ว่าแล้วแม่งหันหลังให้กู ใช่ล็อกเกอร์นี่ไหมครับ
เข้าล็อกเกอร์เลยครับไม่ใช่ครับไม่ได้ทางจากนั่นไง
ไอ้กูว่าไม่ทันแล้วกูออกดีกว่า
จุ๊บมันไปทีนึงครับ
ครับ โอ้ยล็อกเกอร์มีไว้หลอกกูใช่ไหมเนี่ย ไปครับที่ไหนครับที่ไหนครับ
ล็อกเกอร์อ่ะ
กูไม่ทันอีกแล้วครับกูออกก่อนครับ
จูบมันอีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยว
เข้าประตูเลยประตูเนี้ย
ใช่เหรอวะ
เอ้ยเข้าล็อกเกอร์อีกที
เดี๋ยวกูขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อน
ล็อกเกอร์
ขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อน มันเห็นกูใช่ไหม
ทันไหม
กูมันเห็นกูแล้วล่ะวิ่ง
วิ่งสับไปสับมา
เดี๋ยวทางไงวะทางนี้ปะ
ไม่มันฟาดหัวเรา เอ้า
ฮะอ้าวกูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย กูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้ ย
เฮ้ยแป๊บแป๊บมันมีหลายตัวจังเลย
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วกูออกมาทำไมวะเนี่ยโอเคครับรอดแล้วครับรอดแล้วครับ ขอบคุณนะนายที่ไม่บอก
นายดีมาก
โอ้ย
ทา
ไหนครับไหนถ่านครับ
น นี่ครับ
คุณคอยดูอะไรแวบๆไว้นะครับ
แป๊บแวบ
แวววาวครับแวววาวเหมือนเพชรครับ
แป๊บหนึ่งฮะ
<coughs>
ขอลองเช็ค
ไม่มีอะไรครับ ไปต่อครับ
แป๊บหนึ่งฮะ
โอ
มันต้องไปทางไหนต่อลองเข้าประตูเหล็กนี้นะ
้ แล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ไปทำอ๋อต้องไปห้องเมื่อกี้เปล่าครับที่เจอไอ้ตัวนั่นน่ะ
แป๊บหนึ่ง
ใช่ป่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะลองไปดูครับ
เพราะว่ามันเป็นห้องควบคุมอะไรอย่างโอ้ยเดี๋ยวคุณอย่าวิ่งดิครับคุณอย่ากดวิ่งดิครับคุณเฟรม
แต่มันยังอยู่อ่ะ
<laughs> ผมก็ไป
ผมง้างเลย
แหมก็ไปซะเร็วเลย
เดี๋ยวค่อยๆไปฮะค่อยๆเดินนะไม่ต้องกลัวแล้วมันมีไฟอยู่แล้วแหละ แง้มจ้าเอ๋ ค่อยๆไป
มาครับ มาครับ
ต้องให้มันบวกกับไปสองตัวนี้ให้ได้ไอตัวนี้ให้ได้
อ๋อ ใช่เหรอวะ
ผมล้อเล่น
นี่มันอะไรครับเนี่ย เปิดไม่ได้ครับล็อก
แป๊บนึง ลองไปหามาดิฮะ
มันอยู่ไหมครับเนี่ย เฮ้ยมันไปไหนของมันวะ
เฮ้ยอย่าวิ่งดิมันดัง
แหมที่ยังไม่ให้ผมวิ่งที่ผมไม่อยากวิ่งเอาวิ่งจังเลย
ไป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 
เอโอ
ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
ขอโทษครับขอโทษครับ
เออ โอ้ย มันแหกปากแล้วไงเฮ้ย ปุ่มครับ
มันบอกให้ follow the blood ครับตามเลือดไป
ให้ตามเส้นทางแห่งเลือดฮะ
ไหนครับไหนปุ่ม
นั่นไงปุ่มโอ้โหจะแทงตาตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่มีอะไรใช่ไหม
ดูก่อนเช็คกันครับ
ไม่มีใครทิ้งถ่านไว้แถวนี้นะครับ
โหใจดำกันจังเลย
โอเคไป follow the blood นะครับไปห้องไหนก็ไม่รู้ครับ อย่าบอกนะ
อ๋อ ย้อนกลับไปที่ตรงประตูที่มันเป็นล็อกอยู่อะครับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะ
วิ่งเลยวิ่งเลยมัน
วิ่งเลยนะวิ่งเลยนะ
วิ่งเลยเอาเลย นั่นไง
โอ้ยนั่นไงไหนบอกให้กูวิ่ง
มัน
ห้องไหนห้องไหนห้องไหนบอกทางบอกทาง navigator
ตรงไปตรงไปตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากระโดดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออ
navigator โดด navigator ไงล่ะตามไม่ทันแล้วสินาย
แก๊ส
โอเค แหมตีซะ
ตีสวิ่งเลยฮะ กว่าจะออกไปผมคงหัวโนแล้วฮะ
หน้าแดงตีซะหน้าแดงใช่
เฮ้ยเหมือนมีใคร
อีนั่นอีกอะกูไม่กลัวหรอกมันอยู่หลังรั้ว อะไรมีอะไร
โอ้ยมันถือปังตอแล้วเนี่ย
ไหนปังตอไหนมีไม้สำรองก็ไม่บอก
จุดสองห้อยครับ
นี่คือโอ้โห
นิ้วใหญ่นะอ๋อนิ้วที่11นี่เองครับ
อันนี้คือ ไม่ครับผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นไอ้นี้มากกว่าไฟฉายเอาไว้มันมืดไงที่นี่มันมืด ออกทางนี้ใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเรา ตกใจไปด้วยเลยเนี่ย
<laughs> เอ้ยก็ไปหามันนี่
เดี๋ยว
มันไปหามันน่ะ
มันก็ต้องไปครับมันมีอยู่ทางเดียว
แป๊บนึงไปทางซ้ายก่อนสิ
ทางซ้ายอะไรมันไม่มีอะไรคุณเห็นไหมนะมันก็กลับไปทางที่เราวิ่งมาไงครับ มันขึ้นไปดูได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
โอ้ย
คนนี้สงสัยดูจากฝีมือแล้วนะครับท่าทางจะฝึกกล้ามเนื้อนิ้วกับข้อมือมาดีนะ
เอาเลยไหมครับ
มันแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไมได้ยินเสียงอะไร
แป๊บนึง หลบไปหน่อยดิหลบหน่อยได้ไหมเดี๋ยวมันฟาดนิ้ว <laughs> กลัวจริงๆนะ
มันทำอะไรกันอยู่วะ ไปข้างทางอื่นได้ไหมเนี่ย
ลองไปดูให้สุดเลย
อ๋อมันเดินได้แค่นี้ครับคุณ
อ้าวชิบหายแล้วไงเขาต้องขึ้นไปบวกแล้วไงครับ อ้าว
เฮ้อโอเคเคลียร์
ตรงนี้ประตู
อ๋อไอเสียงตึกๆเมื่อกี้คือตรงนี้ครับ โอ้ประตูแม่งพังไม่อยากไปเลย Follow the blood ครับ แหม
ซื่อจริงๆเลยนะ follow the blood อย่างเดียวไม่ survey ดูฐานเลยครับ
โอ้มันบัตรมันอยู่ในเนี้ยครับจะให้ผมไป
ต้องไปหาคีย์ครับคีย์การ์ดครับ มันบอกต้องหาคีย์การ์ดอะ
คือก็คือต้องไปไอ้ที่ที่มัน
เมื่อกี้นี่แหละครับ
ไม่น่าไว้ใจนี่ใช่ไหมครับ ผมขอโดนไฟดูดตายตรงนี้ดีกว่า
ปชด.อะครับ
คืออะไรครับ อุ้ย มืดครับมืด อันนี้คือผมไม่กะถ่ายคลิปอะไรทั้งนั้นนะ <coughs> เอากล้องมาเพื่อเป็นไฟฉายอย่างเดียวครับ โอ้โห มันโหดร้ายกันขนาดนี้
อ้าว นั่นมัน
เฮ้ยนั่นมันคริสหอวัง
คนละคริสครับ เฮ้ยเจอคีย์การ์ดครับ
เจอแล้วครับโอเคครับ
โอ้ยังกับ มันวิ่งแล้วครับรีบหนีก่อนเลยครับ
มันใช่อ่ะมันจะวิ่งมาหาเราครับ
วิ่งก่อนเลยครับ
ผมว่าไม่ใช่นะครับผมว่ามันน่าจะวิ่งเล่นมากกว่า
ผมกลัวมันจะขึ้นมาชั้นสองครับ
มันไม่ขึ้นมาหรอครับคุณ
ตัวมันใหญ่อ่ะ
ดูดิครับมันวิ่งเล่นครับ
มันไม่ใช่หมายถึงคริสอะครับ
อ้าวโอ้โหลืมไปเลย
ไม่ใช่มัน
เดี๋ยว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 เฮ้ย โอ้ยประตูนี่มันก็น่ากลัวจังเลย อุ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรเปิดหรือว่าหน้าจอมันโหลดไม่ทันวะ
รีบเข้าเลยครับคีย์การ์ดมาแล้ว
ไปแล้วนะ
ตีซะนางเลย
เฮ้ย อาบน้ำ
Shower to shower
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ห้องโอ้โห
กลัวไว้ก่อนเลยกู เดี๋ยวข้างหลังไม่มีอะไร
เสียงมันเหมือนมีเสียงหายนะมาเลยครับ
เอ้ยโคตรน่ากลัว <coughs> บอกตรงนี้เลยว่าน่ากลัวจริงๆ New object exit through the shower อ๋อออกทางห้องนี้นะครับเขาให้ออกทางห้อง นี่มัน shower ตรงไหนวะเนี่ย โหนี่เรา ฝนตกด้วยนะครับในข้างนอก
นี่ไงครับเจอทางออกแล้วครับ
อ๋อ เออเออ
รีบถอยหลังสิครับจะไปสู้มันทำไมแป๊บนึง
มันอยู่ตรงนั้นนะครับ
มันจะทำอะไร
โอ้ย
นั่นไงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหมันมาข้างหลังเลยครับคุณ
แทงข้างหลังฮะ
ทะลุถึงหัวใจ
ไอ้สองตัวนั้นนี่เอง
จ บก่อนดีไหม
โอเคครับ
โอเคครับไว้แค่นี้ก่อนนะฮะตายครั้งหนึ่งจบครั้งหนึ่งครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ